บทที่ 367 ฆ่าแมวนั่นเสีย ในตอนนั้นเองที่แสงหนึ่งสว่างวาบ ก่อนพลังปราณที่มองไม่เห็นจะก่อรูปเป็นปราการเกราะบนท้องฟ้า เข้าครอบยอดเขากระบี่วารีเอาไว้จนทั่ว ข้าประมาทเกินไปโดนผนึกขังในยอดเขากระบี่วารีเข้าให้เสียแล้วสิ ใครบางคนกำลังควบคุมเราจากข้างนอกนั่นและข้าเองก็มิอาจต่อต้านอันใดได้เลย สายลมอ่อนพัดพาเอาผมยาวสลวยของผู้นำยอดเขาหลัวปลิวไสว เช่นเดียวกับอาภรณ์สีครามของนางที่พัดปลิวตามแรงลม ใบหน้าของผู้ที่อาวุโสกว่านั้นแสดงถึงเจตนาสังหารที่แรงกล้า ท่านอาจารย์ หลี่อีรั่วหมดสิ้นหนทาง จอมยุทธหลายคนเข้าโจมตีติงห้าวอเช่นหมาหมู่ ในขณะที่นางไม่สามารถทำอะไรเพื่อเขาได้เลยนอกจากเฝ้ามองดูอย่างไร้ประโยชน์ เมื่อได้รู้ว่าพี่ติงของนางกำลังมีอันตราย นางก็หมดสิ้นหนทางจะทำอันใดต่อไป ข้าช่างอ่อนแอ อ่อนแอนัก การต้องเห็นศิษย์พี่ติงตกอยู่ในอันตรายในขณะที่ตัวข้าเองได้แต่ยืนอย่างไร้ประโยชน์มันช่างเจ็บปวดนัก ไม่ ข้าต้องแข็งแกร่งขึ้นให้ได้ให้เร็วที่สุด ข้าต้องแข็งแกร่งพอที่จะยืนเคียงข้างศิษย์พี่ติงและต่อสู้ร่วมกับเขาให้จงได้ หลี่อีรั่วกล่าวปฏิญาณในใจตนเอง ผู้นำยอดเขาหลัวถอนหายใจเบาๆในขณะที่ลูบไหล่ปลอบเด็กสาวไปด้วย ก่อนที่นางจะนึกถึงใครอีกคนแล้วกล่าวว่า เด็กหนุ่มคนนั้นช่างมีโชคนักหญิงงามมากมายต่างก็หลงเสน่ห์เขา รวมถึงนางก็ด้วยนี่เป็นความรักจากก้นบึ้งที่แท้หรือเป็นเพียงความหลงชั่วครู่กันนะ นางลดฝ่ามือลงพร้อมกับที่ในตอนนั้นเองพลังลึกลับบางอย่างก็พวยพุ่งออกมาจากยอดเขากระบี่วารีพร้อมเสียงสะเทือนเลือนลั่น ธารน้ำตกใหญ่ที่อยู่ในบริเวณนั้นลอยลิ่วขึ้นมาจากผืนดิน ก่อนจะลงมาสู่มือของนางและกลายรูปเป็นกระบี่สีน้ำเงินเล่มยักษ์ยาวกว่า3 จังงอเศษผู้นำยอดเขาหลัวแบกกระบี่ยักษ์ของนางเหาะขึ้นสู่ท้องฟ้าราวกับดาวหาง นางพุ่งขึ้นสู่ปราการเกราะปราณก่อนจะฟาดฟันกระบี่เข้ากับเกราะนั้นจนเจาะเข้าไปได้ ผู้นำยอดเขาหลัวนี่เจ้า เสียงที่ดังมาในอากาศเจือไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เขาไม่คิดมาก่อนนะว่านางจะกล้าบ้าบิ่นถึงขนาดต้องเข้ามาจัดการเรื่องนี้ด้วยตนเอง ตายเสีย ผู้นำยอดเขาหลัวนั้นแทบจะกลายเป็นคนละคนยามต่อสู้ ใบหน้างดงามของนางราวกับถูกปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งเพื่อกีดกันผู้คนมิให้เข้าหา นางช่างเป็นสตรีที่เยือกเย็นขัดกับใบหน้าอันอ่อนหวาน ราวกับน้ำพุที่กลับกลายเป็นน้ำแข็ง นางกำลังไร่รำกระบวนท่ากระบี่น้ำตกยักษ์ของนางด้วยท่าทีราวกับเทพธิดาในฝัน การเคลื่อนไหวนั้นสอดประสานอย่างอ่อนนุ่มหากแต่รวดเร็วปานสายฟ้าฟาด ผู้นำยอดเขาหลัวกำลังต่อสู้กับความว่างเปล่า ตูม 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 การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นณท้องฟ้าเหนือยอดเขากระบี่วารีแล้ว ชายผู้ซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางท้องฟ้าอันว่างเปล่าปรากฏตัวขึ้นในเปลวเพลิงสีแสดพร้อมด้วยกระบี่เล่มยาวในมือ เขาต่อสู้กับผู้นำยอดเขาหลัวด้วยไม่ได้หมายมั่นจะฆ่าฟัน หากแต่เพื่อเป็นการถ่วงเวลาเท่านั้น ณ ผืนแผ่นดินแห่งยอดเขากระบี่วารี หลี่อีรั่วหลับตาลงในท่าคุกเข่าลงกับพื้น ประสานมือเข้าด้วยกันอย่างสุภาพ ในส่วนลึกของดวงใจนางนั้นนางกำลังสวดภาวนา ทั้งทวยเทพและปีศาจทั้งหลายได้โปรดช่วยศิษย์พี่ติงด้วยและข้า หลี่อีรั่วยินดีที่จะยอมทำทุกอย่างเป็นการตอบแทน ใบหน้าของนางนั้นช่างงดงามและสงบนิ่ง แกเรงอ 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 เสียงกระบี่เหล็กปะทะเข้าหากันอย่างดุเดือด หวังเจยอเฟิงโบกกระบี่คู่ในมือจนก่อให้เกิดพายุโหม ราวกับเป็นสัญญาณแห่งความตายที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้ ไม่ว่าเขาจะเคลื่อนย้ายตนไปที่ใด ก็จะมีร่างของชายชุดดำร่วงหล่นลงมาราวกับรวงข้าวที่ถูกเคียวตัดสะบั้น บนพื้นที่อันงดงามนี้เต็มไปด้วยร่างโชกเลือดไร้ชีวิตของจอมยุทธที่ถูกสังหารกว่า 30 คนจนอาบย้อมทั้งพื้นที่ไปด้วยสีแดงและกลายเป็นทุ่งโลหิต แต่แสงกระพริบแห่งปราณก็ยังคงดำเนินไม่หยุดหย่อนบนท้องฟ้านั้น แสงจากร่างของสี่จอมยุทธปรากฏขึ้นเหนือพื้นดินสีจ้างงอก่อนที่จะปรากฏตัวขึ้นในชุดดำและถลาวิ่งเข้าหาติงห้าวอที่อยู่ใต้ต้นท้อโดยไม่มีความลังเลใด และนั่นเป็นจารึกอาคมเคลื่อนย้ายจากระยะใกล้ ด้วยกลวิธีเคล็ดวิชาอาคมบางอย่างที่ทำให้ประตูสำนักพินิจกระบี่ไม่สามารถตรวจจับจารึกอาคมนั้นได้และสามารถนำอาคมนั้นเข้ามาใช้ยังสถานที่แห่งนี้ ข้อความจารึกในจารึกอาคมนั้นเป็นข้อความที่ไม่ว่าใครได้เห็นก็ต่างต้องสั่นกลัวแม้อากาศจะไม่หนาวเย็นก็ตามที ฆ่ามันเสีย อย่าปล่อยให้มันบรรลุทันสวรรค์ได้เด็ดขาด มีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เพื่อนายท่านของเรา เสียงร้องตะโกนมากมายดังก้องทั่ว หวังเจยอเฟิงได้แต่ยิ้มเยาะกับภาพที่เห็น กลวิธีเด็กๆแบบนั้นมีแต่สร้างความสับสนเสียเปล่า ไม่มีผู้ใดที่มาพร้อมเจตนาสังหารจะมากู่ตะโกนเพื่อเปิดเผยตัวตนเช่นนั้นหรอก ความแข็งแกร่งของกลุ่มคนเหล่านั้นอยู่ในระดับขั้นปราชญ์เป็นส่วนใหญ่ มีเพียงบางคนที่สูงกว่าหรือต่ำกว่า คนพวกนั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่คณามือหวังเจยอเฟิงเลยแม้แต่น้อย แต่เขาก็จะกดดันไม่ได้เมื่อพวกมันใช้วิธีหมาหมู่ มิหนำซ้ำเขายังต้องคอยปกป้องติงห้าวอที่กำลังพยายามจะบรรลุทันสวรรค์อยู่ด้วยและต้องทำการรบกวนเด็กหนุ่มให้น้อยที่สุด มันจึงค่อนข้างยากที่จะต้องต่อสู้ภายใต้เงื่อนไขเหล่านั้น ติงห้าวอยังคงนั่งสงบนิ่งใต้ต้นท้อก่อนที่ชั้นผมดกดำจะค่อยๆลอยขึ้น กลีบดอกท้อค่อยๆร่วงหล่นลงมาปกคลุมร่างเขาจนดูราวกับผีเสื้อที่กำลังดมดอมรูปสลัก ลำแสงสีเงินและสีส้มพุ่งออกจากศีรษะของเขากลายเป็นมังกรสองตัวที่พุ่งทะยานขึ้นไปบนฟ้าพันกันเป็นเกลียว ประกอบร่างเป็นรูปร่างต่างๆด้วยร่างอันคดเคี้ยวลำแสงมังกรทั้งสองแหวกตัดอากาศจนก่อให้เกิดเมฆหมุนควงราวกระแสน้ำวน พลังลึกลับแห่งสวรรค์และผืนโลกนั้นพยายามจะฉีกมังกรปราณออกเป็นสองท่อนพร้อมกับเร่งพลังขึ้นหมายจะฉีกชายหนุ่มใต้ต้นท้อเช่นกัน ตายเสีย หวังเจยอเฟิงเคลื่อนไหวร่างอีกครั้ง ก่อนที่ชายชุดดำสองคนที่พุ่งเข้าหาติงห้าวจะต้องหยุดชะงักพร้อมกับที่หัวขาดสะบั้นออกจากตัวทันที ฟิววอวอ วิถีกระบี่สว่างขึ้นอีกหน พร้อมกับที่บาดแผลลึกปรากฏขึ้นบนแขนของหวังเจยอเฟิงจนเห็นกระดูก บรรดาชายชุดดำรู้จุดอ่อนของหวังเจยอเฟิงเสียแล้ว ตัวเขานั้นต้องการปกป้องติงห้าวอและไม่กล้าที่จะออกห่างจากเด็กหนุ่มมากเกินไป ด้วยความแข็งแกร่งของเขาทำให้เขาสามารถสังหารชายชุดดำได้หลายคน หากแต่ตอนนี้เขาถูกต้อนให้เข้ามาอยู่ในสถานการณ์เสียเปรียบเสียแล้ว ข้าไม่อาจใช้กระบวนท่ากระบี่สังหารได้ พลังปราณที่รุนแรงจะไปรบกวนการบรรลุทันสวรรค์ของศิษย์น้องสามของข้า ให้ตายเถอะ เหมือนชีวิตของข้าจะต้องยอมทุ่มเพื่อเขาเสียแล้ว ความรู้สึกเป็นเบี้ยล่างอย่างกลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นนี้ทำให้จอมถากถางนั้นสิ้นหวังจนแทบอาเจียน เขาสังหารชายชุดดำไปกว่า10คนแต่กลับได้แผลมามากกว่าโหลในพริบตาเดียว ยังนับว่าโชคดีที่เขาไม่เป็นอันตรายมาก มาดูกันว่าเจ้าจะมีเลือดอีกแค่ไหน มันกำลังจะตาย สังหารติงห้าวอเพื่อล้างแค้นให้นายน้อยเถิด อย่าไปสนใจมันเลย บรรดาชายชุดดำยังคงออกมาจากประตูมิติจารึกอาคมราวสายน้ำตกสีดำด้วยจารึกสีเงิน และแม้หวังเจยอเฟิงพยายามจะปิดประตูมิติจารึกอาคมนั้น แต่เขาก็กลับโดนเล่นงานเสียเอง แสงสีเงินลอยเคว้งอยู่ในอากาศ บรรดาชายชุดดำโจมตีด้วยอาวุธระยะไกล พวกเขาเลิกพยายามเข้าประชิดติงห้าวอและโจมตีด้วยการยิงอาวุธแทน หวังเจยอเฟิงรู้สึกว่าตนกำลังถูกเล่นงานเข้าให้แล้ว และในตอนนั้นเอง เจ้าแมวอ้วนสีขาวเดินออกมาด้วยท่วงท่าสาวชาววังจากที่ไกลๆ เหมียว นี่มันอะไรกันทำไมมีคนมาเต็มไปหมดเลยละอ้า แล้วทำไมสู้กันละนั่นไอ้พวกบ้าในชุดดำนี่เป็นใครกัน เสียเยโว่ยืนจ้องมองสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับหางของสัตว์บางอย่างในปาก จอมถากถางที่กำลังต่อสู้อย่างดุเดือดนั้นไม่มีเวลาจะมาตอบคำถามเขา แต่ชายชุดดำบางคนสังเกตเห็นมันเข้าจนได้ มันปรากฏตัวขึ้นอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ยราวกับวิญญาณ และเมื่อมันอ้าปากพูดทุกคนก็เหมือนกับเพิ่งรู้สึกตัวว่าแมวไม่ควรจะต้องพูดได้ มอม้า แมวพูดได้ ปีศาจงั้นหรือ อ้วนชะมัด ฆ่าแมวนั่นเสีย ชายชุดดำคนหนึ่งตัดสินใจโดยไม่มีลังเล บทที่ 368 แมวอ้วนจอมบ้าคลั่ง ในสายตาของบรรดาชายชุดดำเจ้าแมวตัวนี้ก็เป็นเพียงแมวอ้วนไม่รู้ประสา ด้วยความแข็งแกร่งขนาดที่พวกเขามี มันคุ้มแล้วหรือกับการต้องลดตัวไปกำจัดแมวโง่ๆตัวหนึ่ง แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดก็คือ ปีศาจขนฟูตัวนี้ก็โกรธได้เหมือนกัน ตัวอะไร ทำไมอ้วนขนาดนี้ ฆ่ามันดีไหม คำพูดเหล่านี้ก้องอยู่ในหัวของเจ้าแมวเสียเยโว่ผู้กำลังเป็นประจักษ์พยานในการต่อสู้อันดุเดือดของจอมถากถางแงวรูม่านตาของมันหดเล็กลงจนกลายเป็นเพียงจุดสีดำเล็กๆความโกรธเกรี้ยวปะทุถึงจุดเดือดสุดจนแทบมองเห็นไอพิโรธที่ออกมาจากจมูกของมัน อภัยให้ไม่ได้ กล้าดียังไงมาดูถูกเสียเยโว่ผู้นี้ เจ้าแมวอ้วนยืดกายตะโกนก้อง และเมื่อเสียงทั้งหมดถูกเปล่งออกมาจากลำคอ ศีรษะเล็กๆขนาดเท่ากำปั้นของมันก็ขยายพองออกกลายเป็นลูกโป่งยักษ์ใหญ่เส้นผ่านศูนย์กลางกว่า6จ้างงอ ฟันซี่เล็กๆนั้นกลายสภาพเป็นฟันแหลมคมกริบราวใบมีด ปากที่เปื้อนเลือดของมันส่งเสียงคำรามของสัตว์ป่าออกมาจนสายลมปั่นป่วนแทบกลายเป็นพายุ แกเรงอ ลูกดอกขนาดเพียงเหรียญเงินกระเด็นไปโดนหน้าของเจ้าเสียเยโว่ก่อนจะแอตกออกและตกลงมาบนพื้นราวกับว่ามันเปราะบางเพียงกระเบื้อง ที่สุดท้ายก็กลายเป็นกองขยะบนพื้น ชายชุดดำขยี้ตาด้วยความประหลาดใจ ข้ามีปัญหาเสียแล้วสิ ชายชุดดำรู้สึกว่าปัญหากำลังจะตามมาเสียแล้ว และในตอนนั้นเอง ทุกคนรอบตัวเขาต่างหวีดร้องพร้อมๆกับที่พวกเขาถูกพัดขึ้นฟ้าไปด้วยพายุหมุนที่เกิดจากเสียงคำรามของเจ้าแมว ในขณะที่เขากำลังยืนนิ่งอึ้งอยู่นั้น ความหนาวเหน็บก็เข้าปกคลุมตัวเขาทันที และทุกอย่างรอบตัวก็มืดลงในทันที ร่างกายเขานั้นไม่รู้สึกอะไรอีกนอกจากความเจ็บปวดและความเหนอะหนะ เจ้ายิงข้าด้วยเศษเหล็กนั่นอภัยให้ไม่ได้ เสียเยโว่งับปากตนเข้าหากันทันที และชายคนนั้นก็ถูกกลืนหายไปโดยที่ยังมีรองเท้าสีดำห้อยต่องแต่งออกมาจากปากของเจ้าแมวยักษ์ มันแยกเขี้ยวและกล่าวว่า คิดไว้แล้วเชียวว่าเนื้อพวกมนุษย์นี่เปรี้ยวน่าดู อร่อยสู้เนื้อของรัชทายาทปีศาจ จอมพลปีศาจและราชาปีศาจไม่ได้เลย รอบๆนั้นเงียบสนิท หวังเจยอเฟิงนั้นแทบจะเข่าทรุดเบื้องหน้าเจ้าแมว ติงห้าวอเลี้ยงแมวอะไรของเขากันเนี่ยนอ นี่มันแปลงร่างได้จริงหรือมหัศจรรย์เกินไปแล้ว จู่ๆหวังเจยอเฟิงก็เกิดความคิดอยากจะแลกอาวุธอาคมอินทรีย์ของเขาเป็นของเล่นแก่เจ้าแมวเสียอย่างนั้น ชายชุดดำตกตะลึงกับสิ่งที่เกิด นี่มันอะไรกัน ทำไมเราไม่เคยรู้มาก่อนนะว่าติงห้าวอเลี้ยงสัตว์ดุร้ายนี่ไว้ ข้าอยากบีบคอไอ้คนสืบข่าวให้ตายเสีย เราจะมีทางไหนจัดการมันได้ละเนี่ย มันกินจอมยุทธขั้นปรมาจารย์เข้าไปได้ทั้งตัว ช่างเป็นปีศาจที่น่ากลัวอะไรขนาดนี้ สิ่งที่เราไม่รู้จักมักจะดูน่ากลัวเสมอนั่นแหละ แต่เจ้าคนนั้นเป็นถึงจอมยุทธผู้เก่งกาจเชียวนะ อากกกก ตูม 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 ในชั่วขณะต่อมาร่างหลายร่างก็ร่วงลงมาจากท้องฟ้า และในที่สุดทุกร่างที่ร่วงหล่นลงมานั้นก็ส่งเสียงดังสนั่นเมื่อกระแทกพื้น ซึ่งเป็นเสียงร่างเนื้อกระแทกพื้นจนแหลกเละ บรรดาชายชุดดำที่ถูกพัดขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อครู่นี้ล้วนตกลงมากับพื้นเสียจนร่างแหลกเลือดสาดกระเซ็นกลายเป็นเนื้อสับ และเสียงเหล่านั้นก็ทำให้ทุกคนที่เหลือตกอยู่ในความตกตะลึง หวังเจยอเฟิงนั้นขยับตัวเป็นคนแรก เขากระชับกระบี่แน่นและฟาดฟันวิถีกระบี่ของตนขึ้นไปบนฟากฟ้า ก่อนที่ชายชุดดำรอบตัวจะถูกหั่นออกเป็นชิ้นๆ พร้อมกันกับที่เจ้าแมวเสียเยโว่คำรามดังก้อง 555 ถึงเวลาแสดงพลังของข้าแล้ว เสียเยโว่ส่ายหัวก่อนที่ร่างลำตัวของมันจะพองขึ้นกลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์สูงราว18จ้างอมันสะบัดหางของตัวเองและกวาดร่างชายชุดดำออกไปพ้นทางด้วยหางของมันจนพวกเขาไม่ทันตั้งตัว ทำให้คนพวกนั้นเละเป็นชิ้นๆ แต่แล้วสถานการณ์ก็เปลี่ยนไป ของแวววับพวกนั้นน่ากินมาก เมื่อเสียเยโว่ก้มหัวลงมันก็ไปเห็นจารึกอาคมที่เป็นประตูให้บรรดาชายชุดดำเข้ามา มันตะปบเข้ากับจารึกนั้นจนประตูเชื่อมนั่นถูกทำลายลง ตูม ตูม เจ้าแมวอ้วนหยิบแผ่นจารึกโลหะเข้าปากด้วยความตะกละเป็นวิสัยก่อนจะเคี้ยวมันไม่ต่างจากเมล็ดถั่ว แอลมันก็บ่นออกมาว่ารสชาติห่วยแตก แถมเหนียวอีก หวังเจยอเฟิงขมวดคิ้ว เหนียวงั้นหรือ ตามปกติแล้วแผ่นจารึกอาคมมักสร้างขึ้นจากวัสดุอักมหายากต่างๆที่มีความแข็งแรงมากแต่แม้แต่ตัวเขาเองที่โจมตีด้วยกระบวนท่าพิฆาตของเขาก็ยังไม่สามารถทำลายมันได้ลง ในขณะที่เจ้าแมวนั่นกลับใช้เพียงกรงเล็บก็สามารถทำลายมันได้ มิหนำซ้ำยังกินมันเข้าไปอีก เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น รสชาติห่วยแตกแต่ลับคมฟันข้าได้ดีใช้ได้ ตูม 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 เจ้าแมวตะปบแผ่นจารึกอาคมที่เหลือจนสิ้นซากก่อนจะโยนเข้าปาก นี่สำนักพินิจกระบี่ชุบเลี้ยงปีศาจไว้จริงงั้นหรือ เจ้าทำลายงานของข้าตายเสียเถอะ เสียงเยือกเย็นดังขึ้นจากท้องฟ้า ก่อนที่ร่างของชายผู้หนึ่งจะปรากฏขึ้นมาข้างเจ้าแมว เขาฟาดฝ่ามือเข้ากับส่วนเอวที่อ่อนแอที่สุดของมัน ก่อนที่เสียงจะดังสนั่นไปทั่วอากาศด้วยคลื่นพลังอันแข็งแกร่งจากฝ่ามือพิฆาต ตุ้มมอมอ เจ้าเสียเยโว่นั้นล้มลงกับพื้นราวกับภูเขาที่โค่นลง เจ้าแมวนั่นถึงกับตัวหักครึ่งท่อนเมื่อพบกับการโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว กระดูกของมันแหลกเละจากการโจมตี เหลือเพียงเนื้อหนังเท่านั้นที่ยังคงอยู่ หากโดนโจมตีเช่นนี้แล้วแม้แต่ราชันยุทธก็คงไม่อาจมีชีวิตรอดได้ มันสายเกินกว่าที่หวังเจยอเฟิงจะเข้าไปช่วยเจ้าแมวได้แล้ว ให้ตายเถอะ หวังเจยอเฟิงก้าวไปข้างหน้าพร้อมเสียงสบถทันใดนั้นวิถีกระบี่ก็ปรากฏขึ้นราวกับทางช้างเผือกบนสวรรค์ชั้นฟ้าพร้อมร่างของชายผู้หนึ่งที่เข้าประชิดตัวเขาและโจมตีอย่างรุนแรง หากเป็นการต่อสู้ตัวต่อตัวแล้วล่ะก็ หวังเจยอเฟิงไม่เคยเกรงกลัวใครหน้าไหน แต่ชายผู้นี้นั้นเชี่ยวชาญทักษะการหายตัวอย่างยอดเยี่ยมราวกับสามารถเก็บอวัยวะตนเองได้ทุกส่วน ชายผู้นี้ปะทะเข้ากับวิถีกระบี่ของหวังเจยอเฟิงเข้าเต็มๆแต่เขาก็สามารถล่องหนส่วนร่างที่โดนปะทะไปได้ ก่อนที่เขาจะกลายเป็นควันหนาล่องหนหายตัวไปทันใด เวนเอ้ย เจ้าแมวก็ตายแล้วแล้วข้าจะไปบอกติงห้าวออย่างไรกันเนี่ย หวังเจยอเฟิงรู้สึกผิด เขารู้ดีว่าติงห้าวอและเจ้าแมวสนิทกันเพียงใด แต่ในตอนนั้นเอง โอ๊ยโอ๊ยเหมียวมีไอ้เวรที่ไหนโจมตีข้าเนี่ยแกไม่ตายดีแน่ใครหน้าไหนก็ช่วยไม่ได้ทั้งนั้น ข้าจะกินเจ้าให้ตายอย่างทรมานคอยดู เมื่อได้ยินเสียงบ่นอาละวาดที่คุ้นหู หวังเจยอเฟิงก็โล่งใจ บทที่ 369 เพศนาคาตเปื้อนเลือด มะ แมวนั่นมันยังไม่ตายจริงๆงั้นหรือ เมื่อมองไปยังเจ้าแมวก็จะเห็นร่างใหญ่ยักษ์ของมันที่ค่อยๆแฟบลงและหดกลับมาเป็นขนาดปกติแขนขาของมันโบกไปทั่วๆกระแทกเข้ากับก้อนหินจนเกิดเสียงดังโครมครามจนร่างของมันพิมพ์ประทับเป็นรอยบนก้อนหินก่อนที่จะแฟบลงไปกองกับพื้น ด้วยพลังมหาศาลเช่นนั้นแม้แต่จอมยุทธขั้นปราชญ์ก็ไม่อาจรอดมาได้แต่ไม่น่าเชื่อว่าเจ้าแมวอ้วนนี้จะไม่ได้รับบาดเจ็บแม้แต่น้อย ไม่มีแม้แต่ขนร่วงสักเส้น มาให้ข้าจัดการเสียดีๆ เมื่อหดกลับมาบนพื้นเจ้าเสียเยโว่ก็กระวีกระวาดวิ่งฉิวไปพร้อมเสียงร้องและพุ่งเข้าหาอากาศว่างเปล่าทางซ้าย เหมียว เจ้าแมวอ้วนตะปบบางอย่างเข้าด้วยกรงเล็บก่อนที่หยาดโลหิตจะสาดกระเซ็น หวังเจยอเฟิงเข้าใจสิ่งที่เกิดในทันที เขาประชิดร่างเข้าไปหาเสียเยว่และฟันกระบี่เข้าที่พื้นที่เดียวกับเสียเยว่เมื่อครู่ แกเรงอ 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 กลุ่มประกายไฟแตกกระจายกลางอากาศ เสียงโลหะกระทบกันไม่มีสิ้นสุดราวกับเสียงเม็ดฝน แสงนั้นฟาดฟันผ่าอากาศและมีเสียงราวกับเหล็กปะทะเหล็กอย่างไม่มีผิดเพี้ยน ราวกับระลอกคลื่นจากก้อนหินที่โยนลงไปในบ่อน้ำ ยิ่งสั่นไหวเท่าไหร่ยิ่งชัดเจนเท่านั้น เหมียว ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตาย เจ้าเสียเยว่ต่อสู้ต่อไปด้วยความเร็วที่เพิ่มขึ้นอย่างบ้าคลั่ง มันรวดเร็วเสียจนเห็นได้เพียงแสงเงาสีขาวที่แอวบไปมาเท่านั้น มันว่องไวมากขึ้นจนมองด้วยตาเปล่าแทบไม่เห็น ล้อมรอบร่างของชายลึกลับ ความแข็งแกร่งที่ยากจะอธิบายของเจ้าเสียเยว่ทำให้มันพบตัวร่างของชายคนนั้นได้เสมอไม่ว่าเขาจะเคลื่อนไปที่ใด ชายผู้นี้ซ่อนตัวได้อย่างเงียบเชียบเสียจนสามารถหลบหลีกการโจมตีของหวังเจยอเฟิง แต่เขากลับถูกเปิดเผยตัวด้วยกรงเล็บของเจ้าแมว อากกเวนเอ๋ย ชายลึกลับร้องสบถด้วยความตกใจเขาไม่คิดว่าเจ้าแมวจะหาตัวเขาพบ ในที่สุดชายชราร่างท้วมที่ปกคลุมด้วยหนวดเคราสีเทาและอาภรณ์สีดำก็ปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าด้วยท่าทีโกรธจัด ชายผู้นั้นผอมแห้งราวกับโครงไม้ไผ่ ร่างกายของเขาแทบไม่มีเนื้อเลย ราวกับหนังหุ้มกระดูกพร้อมเบ้าตาโหลลึก ถุงมืออาคมคู่หนึ่งแอตกออกเผยให้เห็นเลือดและกระดูกภายใน เป็นอย่างที่คิดไว้เลย จอมถักถางกล่าวแน่ละว่าเขารู้จักชายผู้นี้เขาเป็นผู้อาวุโสแห่งสำนักแห่งดาวตก และเป็นบิดาของชายตาเดียวที่ถูกติงห้าวอสังหารตั้งแต่ครั้งสำรวจโบราณสถานในเทือกเขาซีเหยียน เขามีสมญานามว่าเพศนคาตเปื้อนเลือด ผู้ที่มักหาทางแก้แค้นแม้จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็ตาม แต่ในตอนนี้เพียงแค่มองก็รู้ได้ทันทีว่าเพศนคาตเปื้อนเลือดผู้นี้นั้นอ่อนแรงลงแล้ว เขาถูกเปิดเผยตัวโดยเจ้าแมวจึงนับว่าพ่ายแพ้ให้แก่แมวอ้วนเข้าแล้ว มิหนำซ้ำยังถูกไล่ล่าจากคนของสำนักพินิจกระบี่ ไม่เคยมีผู้ใดในหัวเมืองเหมันที่ลอบเข้ามายังยอดเขากระบี่อำพรางแห่งสำนักพินิจกระบี่แล้วจะรอดออกไปได้ โดยเฉพาะเมื่อเขาได้ก่อเรื่องขึ้นที่นี่ เจ้าคงไม่รู้จริงๆสินะว่าความตายหน้าตาเป็นอย่างไร เจ้าจะทำตัวอย่างไรก็ได้เมื่ออยู่ที่โลกภายนอกนั่น แต่ไม่ใช่กับที่นี่หากเจ้าเข้ามาและพยายามจะสังหารคนในสำนักแล้วล่ะก็ ตอนนี้ชีวิตของเจ้าจะยิ่งกว่าตายทั้งเป็นเสียอีก จอมถากถางคำราม และในทันทีที่เขาโบกมือนกอินทรียักษ์สีเขียวตัวหนึ่งก็พลันร่อนลงมาพร้อมกับปีกของมันที่กลายเป็นใบมีดเสียดสีไปมาส่งเสียงกระทบกันดังขึ้น ก่อนจะเข้ามาติดกับหลังของเขา นอหนู นี่มันมีปีกหรือทุกคน มานี่เร็วมาดูมนุษย์นก เสียเยโวหวีดร้องขึ้น จอมถากถางถอยหลังสะดุดลงกับพื้น ข้าเนี่ยนะมนุษย์นก ไอ้แมวปากเสียข้าน่าจะฆ่าเจ้าเสียไม่ก็น่าจะปล่อยให้ไอ้เจ้าเพศนะคาดเปื้อนเลือดฆ่าเจ้าเสียให้ตาย เพศนาคาดเปื้อนเลือดรู้ดีว่าสถานการณ์ตอนนี้ไม่เป็นใจแก่เขาเลย เขาอยากจะหนีหายไปในความว่างเปล่า แต่ทันทีที่จอมถักถางตะโกนขึ้น ปีกที่หลังที่ยาวกว่า6จ้างอก็กางออกเขาเขย่าปีกของตนเบาๆเบื้องหน้าสายตาของเพศนาคาดเปื้อนเลือด แสงสะท้อนจากดวงอาทิตย์ที่ปะทะเข้ากับใบมีดสะท้อนไปทั่วอาณาบริเวณสี่จ้างอโดยรอบ เจ้าอยากจะฆ่าพวกข้าไปทำไมกันทีแรกก็ลูกชายข้าข้าไม่มีสิทธิ์จะโกรธแค้นหรือไร เพศนาคาดเปื้อนเลือดเลิกหลบซ่อนกาย เขาพูดออกมาด้วยใบหน้าหวาดกลัวระคนโกรธเกรี้ยว เขานั้นมีทักษะในการลอบสังหารอย่างดี และเป็นเลิศด้านการพรางตัวเช่นนั้นในการต่อสู้ระยะประชิดเขาจึงเสียเปรียบหวังเจยอเฟิงผู้เคยเป็นถึงหยกคู่แห่งยอดเขากระบี่อำพรางไปมาก ลูกชายเจ้าสมควรตายแล้วเจ้าเองก็ด้วยบอกข้ามาเสียดีๆว่าใครกันที่ทำให้เจ้าเข้ามายังสำนักนี้ได้แล้วข้าจะจบชีวิตเจ้าอย่างไม่ทรมานนัก จอมถักถางกระชับกระบี่ในมือตนแน่น มีความแค้นมากมายที่ยังไม่สะสางระหว่างสำนักแห่งดาวตกและสำนักพินิจกระบี่ การตายของหมาอี้เฟยเองก็เกี่ยวข้องกับสำนักแห่งดาวตก มิหนำซ้ำทั้งพ่อและลูกเพศนาคาดเปื้อนเลือดคู่นี้ก็ยังมิใช่คนดีเด่อะไร พวกเขาก่ออาชญากรรมมากมายทั้งฆ่าฟัน ปล้นจี้วางเพลิงและลอบทำร้ายผู้คนจนแทบไร้ซึ่งความดี และในครานี้อีกฝ่ายยังนำพากองโจรเข้ามายังสำนักพินิจกระบี่เพื่อหมายก่อการสังหาร มันอาจมีผู้ทรยศที่คอยให้ความช่วยเหลือพวกมันอยู่ จอมถักถางจำต้องอดใจไว้ก่อนเขายังไม่สังหารชายผู้นี้เพื่อต้องการล้วงข้อมูลสำคัญ 555 ข้าไม่ใช่เด็กทารกนะให้ข้าหนีไปก่อนแล้วข้าจะบอกเจ้าเองว่ามันผู้นั้นเป็นใคร เพศนาคาตเปื้อนเลือดพยายามต่อรองด้วยความหวังอันริบหรี่ จอมถักถางขมวดคิ้ว แต่ในตอนนั้นเอง ฟิววอวอ แสงสีเงินปรากฏขึ้นโดยไร้สาเหตุ ปะทะเข้ากับด้านหลังของเพศนาคาตเปื้อนเลือด ด้วยพลังอันน่ากลัวนั้นมันได้ระเบิดออก และแช่แข็งร่างของเพชฌฆาตเปื้อนเลือดไว้ทันที สังหารในกระบวนท่าเดียว มันเป็นเพียงเพศนาคาตเปื้อนเลือดที่ไม่มีค่าอะไรนอกจากความชั่ว ศิษย์พี่หวังท่านก็พูดมากใช่เล่น ทำไมต้องไปมากความกับคนเช่นมันด้วย เสียงของติงห้าวอดังขึ้น แสงสีเงินนั่นคืออาวุธอาคมจากน้ำแข็งจารึกตัวอักษรจีนที่เป็นอาวุธประจำกายของติงห้าวอ จอมถักถางหันหลังไปหาเขาแล้วก็พบว่าชายหนุ่มยังคงนั่งสงบนิ่งอยู่ใต้ต้นท้อที่ปกคลุมด้วยกลีบดอกท้อหลากสีซึ่งร่วงหล่นลงมาบนร่าง เกล็ดหิมะหกเหลี่ยมขนาดราวฝ่ามือกำลังหมู่นวลรอบร่างของเขาราวกับเทพพิทักษ์ มันแทบปกปิดทั้งต้นท้อและร่างของติงห้าวอจนมิด ควันปราณสองกลุ่มที่มีลักษณะคล้ายมังกรถลาขึ้นไปยังท้องฟ้า จนกระทั่งปราณพลังจิตนั้นหนาแน่นจนมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า เช่นเดียวกับกลุ่มควันเมฆที่หนาแน่นเสียจนปกคลุมท้องฟ้าจนเกือบมิดก่อนที่ปราณพลังจิตจะปรากฏขึ้นเบื้องใต้ของกลุ่มเมฆนั้นและเข้าปกคลุมร่างของติงห้าวอเอาไว้ ในขณะที่ตัวติงห้าวอราวกับมีขนาดเล็กจ้อยเท่าเม็ดทรายในทะเลทรายกว้างใหญ่ไพศาล เมื่อเทียบกับปรากฏการณ์สุดอัศจรรย์ที่ปรากฏบนท้องฟ้า ที่แม้แต่เทียบเคียงกับกลุ่มเมฆที่เล็กที่สุดข้างบนนั้น มันก็ยังมีขนาดใหญ่กว่าติงห้าวอนับ10 ล้านเท่าตัว